สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Drive Zone Online นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับใครที่กำลังรอในส่วนของตัว Carx Street อยู่นะครับสำหรับเวอร์ชัน Android นะครับลองมาดูเกมนี้นะครับ Drive Zone Online นะครับอันนี้จะเป็นกราฟิกจริงๆในเกมนะตอนนี้เนาะตัวเกมเป็น Open World ด้วยนะครับแต่ตัว map ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับรอเขาเปิดตัวพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะตัว map มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองโซนนะครับเป็น map ปกติแล้วก็ map ที่เราสามารถไป map ย่อยทะเลทรายอะไรแบบนี้ได้นะครับสามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่น สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมนะเราสามารถหมุนรถแบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูมุมกล้องกันบ้างนะครับมุมกล้องของเกมนี้ก็จะเป็นแบบนี้สามารถปรับมาเป็นมุมในรถแบบนี้ได้แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับค่อนข้างโอเคเลยส่วนตัวถือว่าโอเคมากนะเนี่ยครับเป็นมุมแบบนี้ก็ได้เนาะแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่สามารถวิ่งเล่นในเมืองได้นะ เออสามารถเปิดอ่าโหมด auto drift ก็ได้เออนี่ครับโหมด drift แบบ auto นะครับ เนี่ยเวลาเราเลี้ยวมันก็จะ drift ให้แบบนี้ โอ้โหอย่างเท่เลย ว้าว ปิดก็ได้นะคือต้องเป็นคนที่ drift เก่งๆเนาะถึงจะใช้โหมด auto drift ได้หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนตัว quest ภารกิจนะครับในช่วงแรกก็จะเป็นโหมดในส่วนของตัวโรงเรียนสอนขับรถอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองไปสถานที่ตรงนั้นดู อืมเอาเรื่องเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับตัวกราฟิกนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะถ้ามือถือท่านเปิดไหวนะ ตัวเกมนี้มันอยู่ใน Play Store นะครับแต่ว่าไม่เปิดใน Store ประเทศไทยเช่นเดิมนะครับอยู่ Store เดียวกับ Carx Street เลยนะ เออสำหรับ อันนี้นะครับแล้วก็เจอรถผู้เล่นอื่นใน map ด้วยนะครับ เนี่ยมีรถจอดอยู่อะไรแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาตรง quest ตรงนี้กันก่อนนะครับ quest แรกเดี๋ยวลองมาเล่นกันดู อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไป start quest กันเนาะลองไปขับรถกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น quest ที่เอาไว้หางงหาเงินนะครับมาซื้อลงซื้อรถนะครับเดี๋ยวก็จะแนะนำพวกรถต่างๆนี่ครับในนี้มีรถอะไรบ้างโหมดการเล่นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูทีละส่วนนะท่านผู้ชมครับดูรถดิ ว้าว ให้เราขับคันนี้เหรอโอ้ my god ดูเสียงนะครับ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ทางตรงนะท่านผู้ชมครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อัดอย่างเดียวเลย อัดอย่างเดียวเลยอัดอย่างเดียวเลยแต่ถ้าถามว่าตัวกราฟิกเทียบกับ Carx Street Carx Street ยังกินอยู่นะอันนี้ก็ต้องรอพัฒนากันต่อไปเนาะในส่วนของตัว Drive Zone Online นั่นเองท่านผู้ชมครับ โอเค แข่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เหรียญที่เป็นเงินตรงนี้เหรียญพวกนี้นะครับเอาไปทำอะไรเอาไว้แต่งรถอัปเกรดต่างๆนะครับเกมนี้มีกาชาด้วย <laughs> กาชาในการสุ่มรถอะไรแบบนี้นะครับเราจะเก็บเงินซื้อรถก็ได้นะแล้วก็มีกาชาที่แบบเอาไว้สุ่มรถก็มีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะมีระบบค่อนข้างเยอะนะ โอเคเราดูไปโหมดการเล่นหนึ่งแล้วนะผู้ชมครับ นะ เดี๋ยวมันจะมีภารกิจอื่นๆในตัวแมปนะเออ ผมไม่ไม่ไปแล้วกันเนาะผมเล่นให้ดูภารกิจเดียวนะครับเดี๋ยวลองขับเล่นในเมืองนิดหน่อย นี่ครับให้ดูบรรยากาศตัวกราฟิกในเกมเนาะ อ่าแล้วขับไปตรงบริเวณตรงแม่น้ำดีกว่า จะได้เห็นสีน้ำนะผู้ชม เนี่ย นี่ครับ เนี่ยนี้จะเป็นแม่น้ำก็จะเป็นประมาณนี้ ขี่ตกลงไม่ได้ไหม ไม่ได้เนาะ เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ จริงๆมีสนามแข่งออนไลน์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูพวกโหมดการเล่นต่างๆของเกมนี้กันนะครับ จริงๆมันจะมีตัวโทรศัพท์อยู่ด้านขวาบนเนาะ แล้วเรากดตรงโหมดได้เลยนะครับ กดโทรศัพท์ก่อนเนาะ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ game mode นะครับ โหมดอันแรกก็จะเป็นโหมดที่เราไปเรียนขับรถหรือว่าสอนนู่นนี่นั่นนะครับต่างๆ แนะนำให้เล่นให้หมดเลยนะครับ เราจะได้เงินค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับตรงนี้ โหมดที่สองนะครับจะเป็นออนไลน์นะครับ เหมือนจะเปิดไมค์ได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ เออสำหรับโหมดออนไลน์นะผู้ชมครับ อันนี้จะเป็น skill test นะครับในการแบบเล่นพวกการขับรถเชิงเทคนิคอ่ะ ใครที่ขับรถเก่งๆ หลบสิ่งกีดขวางนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น custom game นะครับ สามารถสร้างห้องเล่นกับผู้เล่นอื่นได้หรือเล่นกับเพื่อนได้เนาะ อ่าเรากดสร้างเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วเราทำการอ่า create ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ เลือกนะ ใส่ชื่อห้องให้เพื่อนหาเจอก็ได้อย่างเช่นอ่าตั้ง R ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ เราจะเล่นเป็นแบบ Open World มาเลือกได้หมดเดียวเนาะ อ่า map นะครับ ก็มีให้เลือกประมาณหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้เยอะมากเนาะ Max Player นะครับ จะเอาเท่าไหร่ น่าจะสูงสุดที่ ยี่สิบ หรือเปล่า เฮ้ย สามสิบเหรอ โอ้ ไปได้อีกท่านผู้ชมครับ ประมาณ สามสิบ เท่าไหร่เมื่อกี้ สามสิบสอง คนนะครับ สมมติว่าเรากดสร้างเรียบร้อยเนาะ ตัวเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ให้เพื่อนหาเนาะ เนี่ยครับ มีคนไทยด้วยนะ นี่มีคนไทยเล่นอยู่ด้วยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ สร้างแล้วก็ลองมาหาชื่อห้องชื่อห้องกันดูเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว quest ต่างๆนะครับทำเรียบร้อยแล้วอย่าลืมรับตัวเงินด้วยนะครับ ได้เงินค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ผมมีเงิน หกหมื่น กว่าแล้ว เงินก้อนแรกที่เขาให้มาก็คือประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ตัวนี้ นี่โอเค มีเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกรถกันเนาะ จริงๆมีโดรนด้วยนะครับ โดรนก็คือเอาโดรนไว้เหมือนไว้ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ อ่า เนี่ยครับ เนี่ยโดรนนู่นนี่นั่น เออ อันนี้ก็ลองดูกันได้เนาะ shop นะครับ อันนี้ก็จะมีรถให้เราเลือกนะท่านผู้ชมครับ ดูครับ ไงงานดีไหม ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้หกหมื่นใช่ไหม อันนี้เงินไม่พอว่ะ โอ้ย อันนี้สวยเลยอะ นี่ครับ อันนี้แสนหนึ่ง แสนห้า จริงๆก็ดูได้เยอะนะ พวกรถต่างๆนะครับ นี่ ดูครับผม นี่ หลายๆคนน่าชอบรุ่นนี้เนาะ อาร์ สามสิบห้า ท่านผู้ชม โอ้แม่เจ้าเนาะ ตรงเนี้ยมันเปิดกาชาได้ด้วยนะ เออ เดี๋ยวเราสามารถซื้อได้นะครับ มีงงมีเงิน ห้าแสนนะท่านผู้ชมครับ มีของตรงของแต่งเต็มเลยนะ ตรงเนี้ย ลองจัดกันดูเนาะ เป็นกล่องสุ่มนั่นแหละสำหรับตัวนี้ บางคันก็จ่ายเงินซื้อได้เลยนะครับ บางคันเหมือนจะเป็นอยู่ในบล็อก อันเนี้ยเก็บเงินซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าจะเก็บได้ตอนไหนวะ โอ้โห my god เดี๋ยวเราไปดูพวกระบบการแต่งรถต่างๆบ้างดีกว่านะครับสำหรับระบบการแต่งรถเนาะมาที่ตัวนี้ครับตัวนี้ที่เป็นโรงรถเนาะแล้วกด yes นะครับเราจะย้ายเลยคือเกมนี้ข้อดีคือเรากดที่โทรศัพท์แล้วก็มันจะ move ให้เลยนะเรามาที่หน้าแต่งรถเรียบร้อยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็ตัวนี้มี quest อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราดูนะครับเราสามารถปรับอะไรได้บ้างตอนนี้ระบบมันยังไม่เยอะนะครับตัวเกมมันยังอยู่ระหว่างพัฒนาเนาะอันนี้จะเป็นพวก paint ต่างๆนะครับพวก paint body เนาะ เปลี่ยน นู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เนี่ย เออถือว่าเจ๋งอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองปรับอะไรสักเล็กน้อยดิ เอาแบบนี้ไหม จ่ายไป โอเคแล้วเดี๋ยวลอง อ่าปรับตัวนี้ นี่ครับรถเราก็ ดูดีขึ้นไหมวะ แต่ไฟมันก็แปลกๆหน่อยเนาะ <laughs> นะสติดไหมตังไม่พอแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับก็มีของแต่งอยู่ประมาณนึงนะสำหรับพวกของแต่งต่างๆนี่ครับยังไม่ได้เยอะมากนะสำหรับตัวนี้ โอเคเนี่ยติดได้ก็สวยเลยท่านผู้ชมอื่นๆยังไม่เปิดนะคือมันยังไม่สามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆนะตอนนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับระบบการจูนอัพต่างๆก็รอเนาะปลดล็อกก็สามารถจูนได้นะครับนะตอนนี้ ยังไม่มานะครับซูนนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบทั้งหมดภายในเกมแบบคร่าวๆนะไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายท่านผู้ชมครับอ่ะเพก็มาที่โหมดตรงนี้ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เราแต่งมานิดหน่อยนะครับแค่เปลี่ยนข้างหน้าข้างหลังนิดหน่อย เนาะนี่เจอเดี๋ยวเจอผู้เล่นอื่นในเกมด้วยนะครับมีผู้เล่นอยู่ค่อนข้างเอ่อเยอะพอสมควรเลยนะ เออโหมดการเล่นก็มีเยอะเป็น Open World ด้วยนะครับ นี่ สวยอยู่นะกราฟิกในเกมนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมพาไปดูตัวตั้งค่ากราฟิกแล้วกันนะครับเปิดมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็ขวาล่างเลย นะอันแรกเลยนะครับกราฟิกแนะนำนะมือถือใครแรงนะครับแนะนำให้ปรับ custom เลยนะครับปรับเป็น High High สี่ เค High แล้วก็เปิดหมดเลยเปิดทุกอย่างนะครับ Very High High อะไรแบบนี้นะครับเปิดให้หมดเลยมือถือไม่ไหวก็ลองดูอ่า High Medium Low ลองปรับดูเรื่อยๆนะครับไหวแค่ไหนก็ลองแค่นั้นนะครับที่เหลือผมไม่ได้ปรับอะไรเนาะ เออ ภาษาก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับเกมอยู่ตัวเดียวกับ Carx Street เลยนะครับน่าจะเป็นคู่แข่งกันได้มั้ง <laughs> แต่จริงๆ Carx Street ก็น่าจะกินอยู่แล้วท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครสนใจเกมตัวนี้นะครับลองไปเล่นก่อน Carx Street ก็ได้เนาะวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ